ธัมมานุสารี ผู้แล่นไปสู่พระนิพพานด้วยอาศัยกำลังของปัญญา หมายความว่าเมื่อได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตรผู้รู้แจ้ง และนำไปไตร่ตรองพิจารณาด้วยความแยบคาย กระทั่งได้เห็นความจริงระดับหนึ่งแล้ว จึงบังเกิดความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่า ขันธ์คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอื่นไปเป็นธรรมดา ไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่ตาย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วไม่ดับ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้บรรลุสัทธานุสารีแล้ว ความเชื่อมั่นในธรรมของอริยบุคคลผู้บรรลุสัทธานุสารี อุปมาเหมือนชาวนามีความเชื่อมั่นว่า ถ้าทำนาจะต้องได้ข้าว เหมือนชาวสวนยางเชื่อมั่นว่า ถ้าปลูกยางจะต้องได้กรีดยางฉันนั้น เมื่อเชื่อมั่นอย่างนั้นแล้ว เมื่อถึงฤดูการทำนา ชาวนาย่อมไถหว่านด้วยความหวัง และทุ่มเทดูแลต้นข้าวอย่างเต็มที่ เพราะเชื่อมั่นจนหมดใจแล้วว่า ด้วยการกระทำอย่างนี้ จะทำให้ได้เก็บเกี่ยวรวงข้าวในวันหนึ่งแน่นอน ชาวสวนยางก็เช่นเดียวกัน เมื่อเชื่อมั่นอย่างเต็มที่แล้ว ย่อมจัดหาต้นกล้ามาปลูกจนเต็มพื้นที่ และดูแลต้นกล้าอย่างดีที่สุด ด้วยมั่นใจเต็มที่แล้วว่า เมื่อต้นยางโตพอแล้ว ตนย่อมมีรายได้เลี้ยงชีพให้สุขสบาย ด้วยอาศัยต้นยางที่ดูแลอย่างดีมานาน เมื่อมีความเชื่อมั่นตามที่กล่าวมาแล้ว เมื่อถึงเวลาชาวนาก็ลงมือไถหว่าน ชาวสวนยางก็ลงมือปลูกต้นกล้าลงดิน และพยายามดูแลอย่างดีที่สุด ผู้อาศัยความเชื่อมั่นในธรรมแบบหมดใจ แล้วจึงพยายามเพียรละอกุศลทั้งปวง และเพียรเจริญสติอย่างเต็มที่ควบคู่กัน โดยมีเป้าหมายคือการเห็นแจ้งตามความเป็นจริง ความเพียรในการละอกุศลที่เกิดขึ้นเพราะมีสัทธินทรีย์เป็นเหตุ มีชื่อเรียกว่าวิริยินทรีย์ ความเพียรในการเจริญสติ เพื่อพัฒนาสมาธิและปัญญา มีชื่อเรียกว่าสตินทรีย์ ท่านเรียกชื่อผู้มีความเพียรทั้งสองอย่างนั้นว่า ธัมมานุสารี ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในขันธสูตร ว่าด้วยสัทธานุสารีและธัมมานุสารีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา เวทนาไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา สัญญาไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา สังขารไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา วิญญาณไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้ย่อมควรเพ่งด้วยปัญญา โดยประมาณอย่างนี้แก่ผู้ใด เรากล่าวผู้นี้ว่า ธัมมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมัตตนิยาม ก้าวลงสู่สัมปุริสภูมิ ล่วงภูมิปุถุชน ไม่ควรเพื่อทำกรรมที่บุคคลทำแล้ว พึงเข้าถึงนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือเปรตวิสัย ไม่ควรเพื่อทำกาละ ตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งถึงโสดาปัตติผล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดรู้เห็นธรรมเหล่านี้อย่างนี้ เรากล่าวผู้นี้ว่าเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้า บุคคลชื่อว่าธัมมานุสารีเป็นไฉน ปัญญินทรีย์ของบุคคลใด ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลมีประมาณยิ่ง บุคคลนั้นย่อมอบรมซึ่งอริยมรรค อันมีปัญญาเป็นเครื่องนำมา มีปัญญาเป็นประธานให้เกิดขึ้น บุคคลนี้เรียกว่าธัมมานุสารี บุคคลผู้ปฏิบัติแล้ว เพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ชื่อว่าธัมมานุสารี บุคคลผู้ตั้งอยู่แล้วในผล ชื่อว่า ทิฏฐิปตะ ในเรื่องศรัทธาสามอย่างนี้ คือศรัทธาอินทรีย์ ศรัทธาพละ และอจลศรัทธา แม้ต่างชื่อ แต่คือสิ่งเดียวกัน เมื่อมองไปที่ขนาด คือเป็นศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ จึงเรียกชื่อว่าสัทธินทรีย์ เมื่อมองไปที่ลักษณะ คือหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหว จึงเรียกชื่อว่าอจลศรัทธา เมื่อมองไปที่การทำหน้าที่ คือมีกำลังเหมือนบุรุษ ผู้มีร่างกายกำยำแข็งแรง จึงเรียกชื่อว่าศรัทธาพละ ในส่วนของปัญญาก็คล้ายๆกัน ถ้าเป็นปัญญาธรรมดาก็เหมือนเด็กๆ ที่ยังไม่เติบโต จะทำงานได้ดีก็เฉพาะงานเบาๆ ที่ไม่ต้องใช้กำลังมาก แต่ถ้าปัญญามีพัฒนาการจนเป็นปัญญินทรีย์แล้ว เปรียบเหมือนเด็กน้อยคนนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เมื่อโตแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันคือพละกำลัง ปัญญาที่มีกำลังมากนี้ ท่านเรียกว่าปัญญาพละ เมื่อเป็นธัมมานุสารี ความศรัทธาในธรรมเติบโตเป็นสัทธินทรีย์มีกำลังเต็มแล้ว เมื่อความเพียรเติบโตเป็นวิริยินทรีย์มีกำลังเต็มที่แล้ว เมื่อสติเติบโตเป็นสตินทรีย์มีกำลังเต็มที่แล้ว เมื่อสมาธิเติบโตเป็นสมาธินทรีย์มีกำลังพอประมาณแล้ว และเมื่อปัญญาเติบโตเป็นปัญญินทรีย์มีกำลังพอประมาณแล้ว แสดงว่าอินทรีย์ห้ามีกำลังมากพอ พร้อมจะทำงานสำคัญ คืองานวิจัยธรรมวิจัยขันธ์ เพื่อยกระดับจากธัมมานุสารีเป็นพระโสดาบันอย่างเต็มตัวแล้ว ดุจเดียวกับตัวอ่อนจักจั่นโผล่ขึ้นมาจากดินไต่ขึ้นต้นไม้ เพื่อลอกคราบเป็นจักจั่นโตเต็มวัย กรีดปีกร้องดังลั่นระงมไพร เหตุเกิดของวิริยินทรีย์และสตินทรีย์ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็จะพึงเห็นวิริยินทรีย์ในธรรมไหนเล่า ในสัมมัปปธานสี่ พึงเห็นวิริยินทรีย์ในธรรมนี้ ก็จะพึงเห็นสตินทรีย์ในธรรมไหนเล่า ในสติปัฏฐานสี่ พึงเห็นสตินทรีย์ในธรรมนี้